วันนี้เรามาเก็บหัวทือนะจ๊ะยอดทือนะจ๊ะหัวทือเนาะ ที่ออกอ่อนๆนะคะใหม่ๆจ้ะนี่ค่ะ นะคะ นี่อันนี้ใช้ได้แล้วนะคะนี่นะคะ เก็บหัวทือนะจ๊ะ นี่เขาจะขึ้นทิ้งเยอะๆอย่างนี้ค่ะ เราก็เลือกเอาแต่ ต้นอ้วนๆนะคะ ทุกคน นะ เลือกเอาแต่ต้นอ้วนๆนะคะ นี่ต้นนี้ก็อ้วนอยู่ นะคะ เราก็ดึงได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ดึงนะคะ ดึงให้เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่แล้วเราก็จะไปลอกนะคะ ลอกเอาตรงอ่อนๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยก็ประมาณนี้แล้วได้ประมาณนี้เนาะ นะได้ประมาณนี้นะคะ อ่อนๆแล้วก็จะเอาไปแกงนะคะ เราต้องลอกเปลือกแข็งๆออกเนาะให้เหลือไส้ในข้างในนะจ๊ะ นะนี่นะ แล้วก็หาเอาแต่ต้น เลือกเอาแต่ต้นใหญ่ๆเนาะต้นอ้วนๆนั่นแหละนะคะ แต่ต้นไหนไม่อ้วนก็ไม่เอาเนาะ นะจ๊ะ นี่ก็ดึงได้หลายต้นแล้วนะ เนาะอันนี้ ก็พอได้อยู่นะ นี่ดึงจะติดหัวมันอย่างนี้ยิ่งอร่อยค่ะ หัว อ่อนๆอย่างนี้นะอร่อยค่ะแกงอร่อยค่ะ นี่ เนี่ย ดึงให้เขาติดหัวมาด้วยนะอย่างเงี้ยอ่อนแกงอร่อยนะจ๊ะหัวเขาเนาะ นะจ๊ะจะออกซ่าๆเผ็ดๆแล้วก็อร่อยค่ะแกงใส่หมูก็ได้นะคะนี่ เขานิยมจะใส่หมูเนาะแล้วก็ใส่ปลาย่างนะคะ นี่เราก็เก็บมาได้เยอะละนี่ค่ะ เนาะ นี่เดี๋ยวเราก็จะไปลอกนะคะนี่ค่ะ เนี่ยยอดอ้วนๆอ่อนๆนะคะเนี่ยอ่อนเจี๊ยบเลย นะคะ เนาะ นี่เราดึงมาเยอะละดึงมาได้เยอะละเดี๋ยวเราก็จะไปลอกนะจ๊ะทุกคนนี่โอ้อ้วนมาก อ้วนนะคะนี่ตรงเนี้ยอ้วน พอปอกออกมาข้างในมันอ่อนไง มันก็จะ นิ่มเนาะเวลาแกงก็จะนิ่มแล้วก็จะเปื่อยง่ายเนาะ ต้องไปลอกอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ หัวทือจากทุกคน นะดอกเขาก็สวยเนาะนี่มาดูสิ ว่าจะได้อีกไหม มีต้นอ้วนๆอีกไหม นะคะ ไม่มีละดึงหมดละ นะเดี๋ยวจะต้นเล็กๆละไม่เอาละ เนาะ เราจะเอาแต่ต้นที่อ้วนๆนะคะทุกคนอันนี้ก็เล็ก ไม่เอาอันนี้ก็เล็กเกินไป ไม่เอานะคะ เนาะ นี่ก็ยัง เพิ่งออกก็ยังมีค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องดึงให้เขาออกมาเขาจะได้อ้วนๆเนาะโน่นต้นนู้น ต้นนู้นนี้ต้นนี้ ดึงดิ โอ้ย ต้นนี้ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะคะ แถมขาดด้วย เอาดีไหม ไม่เอาดีกว่าเนาะ ทิ้งปะ นะคะ นี่จ้า เก็บหัวทือนะจ้าไปลอกนะคะ แล้วก็ทำเป็นกำค่ะทุกคน ยิ่งต้นอ้วนๆนะ ยิ่งได้เนื้อค่ะทุกคน นะคะ อันนี้เหลือแต่ต้นเล็กๆแล้ว ไม่เอาแล้วนะคะ เหลือแต่ต้นเล็กๆเนาะ มันเล็กเกินไปเนาะ มันเล็กเกินไปค่ะทุกคน เนี่ย หน่อมันเล็กเกินไปเวลาลอกแล้วมันจะไม่ได้เนื้อไม่ได้อะไรเนาะ นะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า วันนี้พามาเก็บ หน่อหัวทือไปแกงนะจ้า ไปแกงเนาะ แล้วก็ เราก็จะ เอา พอลอกเสร็จเราก็จะกำเป็นกำแล้วก็เอาไปขายที่ตลาดได้นะจ๊ะ นี่ค่ะต้นหัวทือนะคะ นี่ อ่อนเจี๊ยบเลย หัวใหญ่ๆนะคะทุกคน นะจ๊ะนี่ค่ะ เนาะเดี๋ยวเราก็ไปลอกแหละ ก็ พอลอกเสร็จเราก็ทำเป็นกำแล้วก็ไปขายที่ตลาดนะจ๊ะทุกคน ขายดีมากเลยค่ะนะคะ ยิ่งออกใหม่ๆแบบนี้นะคะทุกคน นะจ๊ะขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดให้กำลังใจด้วยนะคะ กดไลค์ด้วย กดให้กำลังใจด้วยนะคะ นะจ๊ะ เนาะ เดี๋ยวเราก็จะดูต่อไปเนาะ หาต่อไปว่าขึ้นที่ไหนอีกนะคะ ทุกคนกลุ่มนี้เราถอนหมดแล้ว เนาะนี่เขาจะขึ้นเป็นกลุ่มๆนะ นี่อันนี้เราก็ดึงเลือกหมดละ นะ เดี๋ยวเราหาต่อไปนะ เขาจะขึ้นเป็นกลุ่มๆจ้า โอเคนะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายจ้า